รู้สึกสวยและรวยเป็นพิเศษ
อยากได้รถแดงไหมอยากได้พี่สวยด้วยครับ ใช่ใช่พี่หายปะ
คุณรู้สึกสวยและรวยเป็นพิเศษชอบผมไหมครับ
ชอบค่ะ ขอดูซิกแพคได้ปะ
มันจะดีเหรอ
ว่าบ่อยวะโอ้ยเว้าเช้าเว้าเย็น
ขอบคุณนะครับจะกินให้หมดเลย
ง่ำ
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากอก แต่ว่าน้องอ่ะอยากตายบนอกพี่
จะไป ขอถามว่านายกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งมาแล้วกี่ปี สวัสดีค่ะทุกคนไฮเองนะคะ วันนี้จะมาเล่นแอป วี บี ค่ะ จะมาเปย์หนุ่มๆในแอป แต่ก่อนที่เราจะไปแอลหนุ่มในไลฟ์ห้องต่างๆนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เห็นเรา แต่เราต้องมี inner ของเราด้วยนะคะ เป็นสายเปย์สวยสุดเซ็กซี่ขยี้หัวใจค่ะ ให้หนุ่มๆเนี่ยมาสนใจไฮเว้ย วันนี้ไฮจะไม่ใช่ไฮนะคะ วันนี้ไฮจะเป็นไฮโซค่ะหนึ่งสองสามแค่นั้นดูความรวยของฉันวันนี้ ดูหน้าอกหน้าใจของฉัน แต่ไฮคิดว่าการที่ไฮจะมาแอ๊วหนุ่มๆคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้อะเรียกทัพเสริมไฮมาหน่อย ขอเสียงปรบมือให้กับอ้อนแล้วก็เอ๋ยค่ะ สวัสดีค่ะนี่นะคะ อันนี้เอ๋ยแล้วก็อันนี้อ้อนนะคะ วันนี้เราพร้อมไหม
พร้อมมาก
พร้อมมากเออสองคนเนี้ยชอบใส่เปย์ไหม
ชอบมาก
ชอบเปย์มากกว่า
ชอบเป็นสายเปย์เขาเหรอ
ใช่ ชอบเปย์ผู้ชายมากกว่ามีความสุขที่สุดเปย์ผู้ชาย ชอบให้ผู้ชายยิ้ม
การที่เราโดนเปย์ดีปะ
ดีค่ะ
มันดียังไง
มันเป็นสิ่งที่แบบ ล้ำเลิศ
เราตั้งชื่อว่าอะไรดีอะแต่นี่คิดว่าถ้าเกิดแบบว่าตั้งชื่อตัวเองว่าชื่อไฮอะมันไม่ work อะกูขอคิดก่อน วันนี้เรามาสายเปย์ใช่ไหม
เอารวยๆ
ได้ รู้สึกสวยและรวยเป็นพิเศษ กูว่าคนต้องอ่านชื่อนี้มาเกิดมาไม่เคยเอาผู้ชายเลยสาบานเลยสาบานด้วยเกียรติของไฮเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนิ้วอะนิ้วอะนิ้วอะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs> ทุกคนพร้อมไหมคะจะบอกทุกคนว่าวันนี้เรามาสายเปย์ใช่ปะแต่ว่าเราอะต้องมีเกมให้เขาเล่นหน่อยเราจะเปย์เฉยๆไม่ได้เว้ยมันต้องใช้ความรู้เออ
เปย์แบบมีสมอง มีสมอง มีสมองอะ
อุ้ยเหมือนโดนด่า รายการต่อไปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีแต่ถ้าเกิดอยากดู ต้องดูกับผู้ปกครองนะคะ เอามาคนไหนคนไหน
เอาคนนี้นี่นี่น่ารัก
คนไหนคนไหน คนแรกของเรา
สวัสดีครับรู้สึกสวย
มึงพิมพ์ว่าอะไรเดียว
จริงปะผมอยากรู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสวัสดี
สวัสดีมือไม้กูสั่นไปหมดมือไม้กูสั่นไปหมดเลยมึงทำไงดีอะ
รู้สึกสวยและรวยเป็นพิเศษเลยเหรอครับผมและถ้ามิ้นอยากเป็นคนพิเศษบ้างได้ไหมครับ
อ่า
อุ้ย เอาสักหน่อยเนาะ
เพราะความหล่อเท่
นี่จ้า
เออขอบคุณสำหรับหนึ่งสวีทด้วยครับ อันนี้คือพี่สวยแบบเพิ่งมาเริ่มเล่นแอปนี้เลยเหรอครับเพิ่งมาเริ่มเล่นแอปวีบีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พิมพ์สิ
ผมอยากนั่งรถไปกับพี่สวยครับ อยากได้รถแดงไหมเอาครับอยากได้พี่สวยด้วยครับ
กูขอไปห้องน้ำแป๊บนึงได้ปะ
ไม่ได้
ถ้าเกิดทายถูกอ่ะ
อ่ะ
เราจะไม่บอกว่าถูกแต่เราจะส่งของขวัญให้เขาเลย
หนึ่งถึงร้อย
อืม
มีเก้ากี่ตัว
แล้วมันมีกี่ตัววะหนึ่งถึงร้อยเนี่ย
หนึ่งถึงหนึ่งร้อยมีเก้ากี่ตัวเก้าเก้าเก้า มีสิบเอ็ดตัวครับถูกไหมเอายี่สิบเหรอเออว่ะ <laughs>
ไอ้บ้า เออตกลงมีกี่ตัวนะ
ยี่สิบตัว
ยี่สิบใช่ไหม
เก้าเก้ามันสองตัว
เออว่ะ อย่าบอกใครนะว่าจบมากรุงเทพมา งานต้องทำอะไรแรกดีบ้าง ได้ครับอยากอยากให้ทำอะไรครับพี่สวย
ปั่นจิ้งหรีดเนาะ
สิบรอบพอ
ปั่นจิ้งหรีดสิบรอบแล้วยืนตรงห้าวีเนาะ
ใช่
ปั่นจิ้งหรีดสิบรอบแล้วยืนตรงห้าวีโอเคเลย ตายไหมถามก่อน พร้อมนะทุกคน
อุ้ย โอ้ย ยืนป่ะ
ทุกคนครับผมไม่รอดครับทุกคน
อุ้ย
ปลอบใจ
ปลอบใจหน่อยปะ
ใจไปเลยสักสองคัน
อ่ะ
อีกรอบหนึ่ง
นี่ปลอบใจให้ป่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ส่งส่งประสาทให้เลยป่ะ
ส่งไปเลย
นี่
โอ้ยขอบคุณครับเขาชื่ออะไรนะนึกก่อนที่ตัดตัดต่อคลิปใน TikTok เก่งๆอ่ะ
เฮ้ย
พี่สวยใช่ไหม ใช่ ใช่ปะใช่ใช่พี่หายปะ สรุปใช่หรือไม่ใช่นะโอเคไม่ใช่ก็ได้
ปล่อยให้เป็นคำถามคาใจ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมินขอร้องเพลงให้สักเพลงได้ไหม
อ่ะร้องมา
อ่ะแบบว่าเพลงคล้ายๆเพลงจีบอ่ะร้องเลยแล้วกันไม่ถามแล้วผมร้องให้ฟังเลยแล้วกันแล้วเธอ ก็เข้า มา
เฮ้ยแค่เมื่อกี้ฉันก็รู้สึกแบบเขินแล้วอะเป็นเพราะเขาน่ารักปะวะ
เขาหล่อค่ะเขาหล่อค่ะเขาหล่อค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้ออนเลิกไปแล้วนี่เออเลือกคนไหนดี
สวัสดีนะครับอ่ารู้จักผมไหมครับผมชื่อวินนะครับสวัสดีนะครับ
เอาเอาเหงาจังดีกว่าเนาะเอาลองเลยดีกว่า
รู้สึกสวยและรวยเป็นพิเศษครับอ่า เอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณเหงาจังนะครับ
ดูหน้าเอ๋ยดูหน้าเอ๋ย
ขอบคุณรักเธอจังด้วยนะครับขอบคุณครับ
นี่
นั่งนั่ง
เว้ย
จริงไหมฮะ
อุ้ยตื่นเต้นอีกแล้วชอบเราไหม
ชอบครับ แค่ชื่อก็ชอบแล้ว
อย่ายิ้มได้ไหม
คุณรู้สึกสวยและรวยเป็นพิเศษชอบผมไหมครับ
ชอบค่ะชอบมากเลยค่ะ
อยากได้รถแดงไหมคะอยากได้ครับ
คำถามคำถาม
ในหนึ่งสัปดาห์มีรอเรือกี่วันคะคำถามใช้สมองด้วยเหรอ
เราต้องใช้สิคะ
นึกว่าจะแบบใช้ใจตอบก็ได้
อืม
อาทิตย์ไม่มีมีสี่วันไหมครับ
ใช่สี่วัน
ผมทายถูกไหมครับมีสี่วันไหมเอ่ย เอ้ยขอบคุณครับขอไปนั่งรถแดงกับเธอได้ไหมได้ครับไปที่ไหนดีครับ
ไปในใจเธอ
ในใจไอ้ยะ ขอดูใจหน่อยได้ไหมครับ
นี่ไงดูไหม ถ้ายิ้มอีกให้กูอีกทีนึงนะเดี๋ยวกูไม่ไหวแล้วนะ
เอ้ยขอบคุณนะครับเอ้ยให้รถให้บ้านขนาดนี้แล้วผมบอกรักทีหนึ่ง สวยและรวยพิเศษจริงๆครับ สวัสดีครับไอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ จะกินให้หมดเลย ง่ำ พี่เขาชื่อไฮครับ
หนีหนีหนีมีคนรู้จักแล้วหนีดีกว่า
เฮ้ยสนุกว่ะ ต่อไปมาคนนี้ฉันขอมีสิทธิ์เลือกบ้าง
สวัสดีนะฮะ รู้สึกสวยและรวยเป็นพิเศษนะครับผม คนสวยรวยจริงหรือเปล่า
อย่าท้าทายอำนาจ
ส่งเสียงอะขอบคุณมากครับ อยากฟังเพลงอะไรก็ขอบคุณมากครับ โอ้โห
เฮ้ยใครใครใครดูออนดูคนนี้ใครแอคเขาอะไรอกหักก็เพ้อจีบเธอก็แพ้เออแพ้ต่อไปแพ้ต่อไปเลย
อย่าพานอย่าพาน
รักเราไหม ยังไงก็ต้องรักอยู่แล้วสิครับ
เข้าสู่ช่วงคำถามของเราเลยดีกว่าเนาะ
พยัญชนะภาษาอังกฤษตัวที่ ยี่สิบสอง คือตัวอะไร เอ่อ ผมไม่รู้ครับ ผมรู้อย่างเดียวว่าผมมีแต่ U อะครับ
แต่ตัวยี่สิบสองคือตัวอะไรวะนับก่อนไหม A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V ใช่ V ป่ะ
ใช่
ถูกต้องแต่เขาไม่ตอบคำถามเราเลยอ่ะ เดี๋ยวให้เขาปั่นจิ้งหรีดก็ได้
ปั่นจิ้งหรีดสิบรอบ แล้วยืนตรงห้าวิ ก็มาดิครับง่ายแล้ว ปั่นจิ้งหรีดนี่ต้องต้องทำไงนะ
โอ๊ยโอ๊ยเออเออแล้วถูกไหมถูกแล้วถูกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สิบไม่ใช่เหรอ
เขาให้ปั่นกี่รอบอ่ะ
มึนไหมมึนไหม
สบายบอกแล้ว
ให้รถไปก่อนคัน
รถป้ายแดง
หน้าผมแดงเลยวะโอ้โหรู้สึกสวยแล้วรวยมากขอบคุณมาก
เอาไปอีกคันหนึ่งเลยค่ะ
ไม่เห็นรักได้ยังไง
เอาไปเอาไปไปส่งประสาทดูซิว่าอยากรู้ว่าแบบ react นางจะเป็นยังไง
อือหือประสาท
ขอดูซิกแพคได้ปะ
มันจะดีเหรอ
ให้ออนเลิกบ้างดีกว่า
นี่นี่นี่เอาคนนี้นี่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 
อุ้ย
รู้สึกสวยและรวยเป็นพิเศษวาซาน
เจ้าคนใส
เจ้าคนใส น่าจะเป็นภาษาอีสานคอยคนส่งขา ก็หัดว่าวตลอด หมายถึงพูด
อ่าโอเค
ว่าบ่อยวะโอ้ยว่าวเช้าว่าวเย็น หมายถึงพูดไงหัดพูดไงสาบานว่าทุกคนคิดอย่างนั้น
ไม่คิดกันนะ
ชื่ออะไรเหรอคะชื่อรีวอร์ดครับชื่อรีวอร์ดฮะ
reward ที่แปลว่ารางวัล อยากได้รางวัลจากเราไหมนี่
พูดเลยครับว่าอยากได้
ฉันชอบปอยผมเธอมาก ฉันพูดนะปอยตรงนี้ของเธอฉันชอบมาก เบาๆก่อนเนาะเราให้กินขนมก่อน
เอ้ยได้เค้กวันเกิดเฉยเฮ้ยขอบคุณครับ ชื่ออะไร ชื่ออะไรเราต้องรู้ชื่อกันแล้ว ชื่อที่รักน่าเรียกที่รักก็ได้เรียกที่รักก็ได้
แล้วกูจับหัวนมกูทำไม อยากได้รถแดงไหม
เขาต้องให้เลย ใครเข้ามาเสนงเสนอกัน
เออ ต้องตอบคำถามเรามาก่อน
ว่ามา
ในหนึ่งปี
อ่ะ
มีวันที่ ยี่สิบแปด กี่เดือน
ในหนึ่งปีมียี่สิบแปดในวันที่ยี่สิบแปดกี่เดือนคะ ง่ายไปเปล่าในหนึ่งปีมียี่สิบแปดทุกเดือนครับ ทุกวันเป็นวันที่ยี่สิบทุกเดือนเป็นเดือนที่ยี่สิบแปดหมด เชียร์ขอบคุณ
เออ อยากเห็นเธอเต้นปูนิบีปีอ่ะ
อยากให้เธอเต้นปูนีพี่จัง จะเอาจากนั้นเลยหรือขอเพลงสักหน่อยสิ
นี่
นี่เป็นไงล่ะ
ออนเธอต้องเต้นด้วยนะ
เออต้องเต้นทำพร้อมกัน
ดูหน้าดูหน้า ไป
เนี่ย ดูหน้าดิ
เราให้ปราสาทเลยเนาะ
ขำๆไปขำๆกันไปสักหนึ่งขำๆไป เชี่ยขอบคุณครับ
ขอพิเศษได้ไหมคนเนี้ยกูอยากให้เขาจริงๆเพราะแบบน่ารักมากอ่ะเขาน่ารักจริงๆอ่ะพูดจริงนะเนี่ยคนเนี้ยน่ารักมาก
เชี่ยบินไปเลยกู บินไปเลยท่านผู้ชมเชี่ยโหดจัดคือใครอ่ะขอดูรูปหน่อยเฮ้ยดูรูปเลยอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนเราคุ้นมากเลยอ่ะ
เออคุณอีกแล้วอ่ะ
อย่าคุ้นกูนะรถคันนึงก็ได้กันเนาะ
เชียได้รับไปอีกหนึ่งการขอบคุณครับ ทุกคนก็เพียบกับ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้คนนี้มันน่ารักว่ะใครที่เล่นบีบี้อ่ะไปติดตามรีบอร์ดนะจริงๆมีความสุขมากอ่ะ
น่ารักมากชอบคำที่แบบว่าวาซันวาซัน
วาซานวาซานใช่แล้วเวลาถามอะไรนางไปนางจะแบบว่าสมมติถามว่าปึ๊บนางจะแบบ เออเดี๋ยวจะเป็นอย่างเงี้ยชอบแบบเนี้ยคือตอนนี้คอยจะหมดแล้วขออันนี้เป็นคนสุดท้ายแล้วกันเนาะคนสุดท้ายของวันนี้ย้ำว่าวันนี้
คนนี้คนนี้เดิม
เฮ้ยน่ารักมาก
ตามน้องสักนิดรู้สึกสวยและรวยมากอ๋อรู้สึกสวยและรวยเป็นพิเศษที่รู้สึกสวยทำอะไรฮะน่ารักจังขอบคุณครับ
น่ารักมากเลยวะเด็กจังเลยอะอายุเท่าไหร่อ่ะ
น่ารักแล้วรักยังอ่ะ อายุสิบเก้าครับใช่เหรอ
ให้ให้เคเขากินก่อนเพราะเขาเป็นเด็กเนาะเขาเขาชอบของหวาน
ใช่เหรอเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ เดือนเกิดพอดีเลยได้เค้กมากินละ อยากเป่าเทียนจังเลยค่ะต้องเป่าใกล้ๆกันนะ ทุกคนผมมีเกมจะเล่น
พี่ก็มีเกมนะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาเกมพี่ก่อนอ่ะแรกรถแดง อยากได้รถแล้วเนี่ย
เอ อคำถามสุดท้ายขอพีคๆขอหลักวิชาการนิดนึงแบบความรู้อะไม่เอากวนตีน
เอาความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยพยัญชนะอักษรกลางมีอะไร
โอ้โห
พี่สวยครับพยัญชนะไทยอักษรกลางมีอะไรบ้าง <laughs> กะไม่ให้น้องได้รถเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยอยากใบจังเลยใบได้ปะกุ๊กกุ๊กมีคนใบแล้วมีคนใบแล้วไก่จิกวุ้นวุ้นมีคนตอบแล้วด้วย
ผมอยากได้รถแดงอ่ะ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
เอ อ
แต่ว่าน้องอ่ะอยากตายบนอกพี่
จะเป็นลมแล้ว
ต้องไปแล้ว
นี่
โอ้ยขอบคุณรถแดงนะครับอืมน่ารักจังเลยอ่ะ
เขินอ่ะ
จุ๊บหน่อยได้ไหม มีรถแล้วเออยังไม่มีปราสาทเลย
เอาปั่นจิ้งหรีดสิบห้าครั้งดีกว่า
ถ้าเกิดมีปราสาท
ให้เขาปั่นจิ้งหรีดสิบห้ารอบแล้วก็มายืนตรงห้าวิหลังจากนั้นก็มาเขียนว่ารักพี่สวยที่หน้าผาก
อ่ะฮะ
แล้วมาเขียนชื่อรักพี่สวยที่หน้าผาก โอเคเลย
เออ
โอเคสิบสอง สิบสาม
นับเร็วมากเลยอ่ะ
สิบสี่ ห้า
ห้าวิ
ห้าวิ
ไม่สงสารนาง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะ
โอ้ย
เก่งอ่ะ
น่ารักน่ารัก
แป๊บนึงนะ
มันเขียนด้านไหน
แป๊บนึงนะ มันรักไหมอ่ะ มันรักไหมอ่ะ เอาข้างนี้เอาข้างนี้เป็นพี่ได้ไหมอ่านออกไหมครับอ่านออกไหมฮะ
อ่านออก
อ่าฮะ
อ่านออกไหม
ส่งต้องส่งให้แล้วแหละ
<laughs> อ่านไม่ออกเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
อื ม
ขอบคุณครับผมอยากได้อะไรอีกไหมคะอยากได้จรวดครับ
อยากได้อะไรอีกไหม ชอบขัดจรวดเหรอคะ
อยากได้จรเอ้ย
อ๋อลืมลืม
อืมอยากได้จรวด
เขาเด็กอยู่เขาเด็กอยู่
เอาไว้บินพี่สวยน้องอยากรู้อะว่าแบบว่าไขว่ห้างแบบเนี้ยแล้วก็แบบว่า มีมีมีแบบว่าทองทองอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไร
อ๋อ อันนั้นเอาคำถามดีกว่าอันนี้สุดท้ายแล้วอ่ะขอถามว่านายกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งมาแล้วกี่ปี แล้วไปไหนอันนี้ก็อยากถามเฉยๆ
ให้ยกดำรงตำแหน่ง เออ เออ
ไม่หารนะ
ทุกคน หกปีละ
ถูกปะถูกปะ
อ่า หกใช่ต้องให้ให้เขาแล้วแหละ
คนดูเยอะมากใช่แล้วทุกคนตามรู้มาเหรอครับ กี่ปีดีนะกี่ปีดีนะ โอ้ยขอบคุณครับสวยและรวยมาก
รวยมากๆนี่เห็นไหม
รวยมากๆน่ารักอ่ะ
อืม
ชอบคนขี้อ้อนอ่ะ
อันนี้ชอบคนอ้อนขี้ <laughs> อยากให้นางเต้นน่ะ
เต้นให้ดูได้ไหมคะ พี่สวย ท่อนบนได้ไหมครับคือโดมขาพลิก
อุ้ยหรออุ้ย
มารักษาให้โดมหน่อยได้ไหม
กูขอหาสติกเกอร์รักษาก่อนสิ
take care นะคะขอบคุณครับ
โอ้ย
ขอบคุณนะคะพี่สวย
เหรียญหมดแล้วดีกว่า
เรียนหมดแล้ว
เออบอกตรงมาเลย
เหรียญหมดแล้วอ่ะไม่ต้องไม่เป็นไรครับน้องไม่ได้อยากได้เหรียญแต่ว่าอยากได้พี่สวยอ่ะ น้องไม่ได้อยากได้เหรียญ
น้องกินนมพี่สวยไหม
ก็พี่สวยน่ารักจะไม่ให้รักได้ยังไงอ่ะ
น่ะ
เด็กสมัยเนี้ยมันรู้ไงว่าจะหลอกคนแก่อย่างฉันยังไงตังก็จะหมดแล้วเนี่ย
หลายอ่ะ
อีกหน่อยนะอีกหน่อย
มีเท่าไหร่เปย์ให้หมดเลยที่เหลือ
ไม่เหลือเลยออน
จริงเหรอ
แต่ว่าเหลือเลยไม่เหลือแล้วไปเราไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
พิมพ์สิคะ
อ๋อพิมพ์สิคะ ปิ้ง ต่อไปถึงคิวไฮแล้วที่จะต้องไปไลฟ์บ้างวันนี้เป็นวันแรกค่ะที่ไฮต้องมาไลฟ์ใน วีบี ค่ะพร้อมนะคะทั้งคู่
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
เข้า วีบี ก่อน มาสวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วค่ะฮัลโหลฮัลโหล คนอันนี้เอ๋ยนะคะแล้วก็อันนี้อ้อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
มานั่งเป็นเพื่อนกันเพราะว่าเหงาค่ะวันนี้เราจะไลฟ์ทั้งหมดสองร้อยชั่วโมงนะคะเราจากตรงนี้ไป มีใครส่งสติกเกอร์รักน้ามาโอ้ย I love you ค่ะขอบคุณค่ะ
อิงติดตามไฮโซค่ะ
อ่า อ๋อถ้าเขาบอกว่าติดตามคือมีคนมาติดตาม
ใช่แล้วพี่น่ารักจังครับ
มีคน ใครใครบอกว่าฉันน่ารัก
ปลอม
เอากระเป๋าตังค์ฉันมาสิ <laughs> ไม่ต้องเปย์ไม่ต้องอะไรก็ได้นะแค่มาคุยกันมาคุยกันไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ซีเรียสเก็บไปเปย์คนหล่อๆมาคุยกับฉันก็พอพิมพ์มาแมนผู้ใดแปลว่าอะไรคะ
แม่นผู้ใดมาแนมเบิงแม่นผู้ใดมาซ่อมเบิง
อุ้ยสวัสดีพี่ใหม่พี่ใหม่สวัสดีพี่ใหม่เลยสวัสดีค่ะ เป็นเพลงมกรากุมภา
เป็นยังไง
มกรากุมภามีนามีนาเมษา อ่าถ้าไทยกล้องสองค่ะ ถ้าไทยกล้องหนึ่งค่ะ ถ้าไทยกล้องสามค่ะไม่มี
ไม่มี
แม่รับบท พี่สวยมาใช่ไหมบ้า มีพี่รุ้นเหรอไม่มี คือไม่ได้เป็นพี่สวยเลยไม่ได้มีแบบเออไม่ได้ไปแอลหนุ่มๆที่ชื่ออะไรบันนงบันนี่หรือว่ารีวงรีบอร์ดอะไรเลยไม่ได้เลยไม่มีเม้งก็ไม่ได้เข้าไปอยู่กับเขาเลยอะค่ะ ดูมีพิรุธไหม
ให้เราเต้นปูนิมีปีก่อน
เต้นยังไงอะ ไปค่ะ
ปูนี่
เอาเต้นเต้นเลยไปแล้วด้วยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการไลฟ์ครั้งแรกของไฮใน วี บี นะคะจะบอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่มากนี่เนาะมันมันถึงบอกว่า วี บี มันทำให้ทุกๆคนมันใกล้ชิดกันมากขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่เหงา
เออไม่เหงาอ่ะมีเหมือนมี
มีคนคุยอ่ะมีคนตามใจ
มีคนคุยมีมีคนตามใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณเหงาอ่ะให้คุณนึกถึง
อะไรเงี้ย
วี บี เลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะคะกับแอป
วีบี้ค่ะ
เลิศตอนแรกอะไฮคิดว่าเฮ้ย วี บี มันก็คือแอปไลน์ปะวะคนจะไปเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยอันนี้คิดอย่างนี้เลยนะตอนแรกอะเพราะไม่เคยเล่นไงแต่พอวันนี้ได้มาลองเล่นแล้วก็ลองแบบเข้าไปในห้อง วี เจ ต่างๆแล้วแบบเฮ้ยสนุกนะคือ
เออมีความสุขอะยิ้มตามอะ
ยิ้มตามเพราะว่าเด็กบางคนน่ารักมากเนาะ
ใช่ ใช่เขาอ้อนเก่งอะไรเก่ง
พอแบบว่าอยากให้เขาทำอะไรเขาก็ทำให้เหมือนแบบว่าเหมือนตามใจเราอ่ะ
อืม อืม
สวยสั่งได้อะเนาะ
เออ เออเนาะแต่ก็ต้องแบบว่าเปย์เขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใส่เปย์ อืม ความคิดของไฮนะให้ว่าแต่ละห้องอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องการคอยจากเราหรอกจริงๆอ่ะคือแค่คนพิมพ์มาคุยกับเราอ่ะแม่งแค่นี้ไม่มีความสุขเลยเว้ยคือวันนี้เป้าหมายที่ตั้งไว้คือแบบเราอยากได้รอยยิ้มจากเขาแล้วก็อยากส่งรอยยิ้มเนี้ยให้กับทุกคนที่ดูคลิปของไฮด้วยซึ่งไฮคิดว่าเฮ้ยวันนี้มันประสบความสำเร็จมากสำหรับไฮนะถึงแม้ว่าคอยเราจะหมดอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะเพราะวันนี้ก็อยากลองเป็นสายเปย์อย่างที่บอกเลยค่ะไฮก็ต้องขอขอบคุณแบบว่า วี เจ ทั้งห้าคนที่แบบให้ไฮได้ไปแอลนะคะมีใครบ้างนะ
มีม
มีมิน
ินมีวิน
วีน
วินแล้วก็มีเม้ง
มิง
อ่ารีวอร์ด
มีรีวอร์ด
รีบอร์ดรีบอร์ด
แล้ว
อ่า
แล้วก็โดมห้าคน่
โดม ใช
คือน่ารักมากและที่สำคัญเลยค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเออแล้วก็ออนด้วยที่มาเป็นกองทัพเสริมของไฮวันนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะการเอลผู้ชายมันต้องอยู่กับเพื่อนให้ขออย่างเดียวเลยขอจริงๆให้ทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะแล้วเข้าไปโหลดแอป วี บี ค่ะเออเดี๋ยวขึ้นโลโก้ไว้เลยติ้งมีทั้งในระบบปฏิบัติการ
iOS ค่ะ
แล้วก็
Android ค่ะ
ยังไงก็ตามนะคะอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Follow กด Subscribe ช่อง
ไฮโซ Channel
ด้วยเนื้อขาวันนี้ไฮเอ๋อและอ้อนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
จริงๆรีบอร์ดน่ารักฉันอยากได้รีบอร์ด
โดม
ฉันอยากได้โดม
อุ๊ย
แย่งกันเหรอ